สวัสดีครับแฟนนอยทุกๆท่านนะครับ ก็พบกันประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะ เช้านี้วันที่ สิบนะครับ ที่สิบนะฮะอากาศเย็นครับวันนี้ตื่นมาเย็นครับ ยังไม่ลมนะแต่เย็นมากนะครับ อุณหภูมิประมาณ สิบแปดองศาครับ สิบแปด สิบเก้าองศานะครับตอนนี้เอามาดูผลเมื่อวานแล้วก็เดี๋ยวไล่ตรงนี้ก่อนนะครับหลังจาก หายไปหลายหลายวันนะช่วงนี้คือไม่ได้ทำลงนะฮะ อ่ะเริ่มวันที่หกก่อนนะ ที่จะให้ดูคือเลขสี่แปดเจ็ดนะครับว่ายังอยู่หรือไม่นะครับ อ่าที่หกมามีแปดมาหนึ่งตัวนะครับ วันที่เจ็ด หลุดนะครับ ที่แปดก็มีแปดมาหนึ่งตัวนะครับ วันที่เก้ามี สี่มาหนึ่งตัวนะฮะ มาดูวันนี้วันที่สิบนะครับ มีแปดมีแปดมีสี่นะครับเหลือเจ็ดนะ เจ็ดก็มาบ่อยเหมือนกันนะช่วงต้นๆนะฮะ อาจจะเป็นเลขสี่ก็ได้นะครับ ดูผลเข้าหลุดของเมื่อเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานสูตรเก่าไม่เข้านะฮะวิ่งบนเข้าศูนย์กับหนึ่งนะครับไม่ล่างไม่เข้ารูดล่างไม่เข้านะฮะ ฝั่งวิ่งนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาฝั่งวิ่งก็ นะ รูดเข้าศูนย์นะครับวิ่งเข้าหนึ่งนะฮะนี่บนล่างหนึ่ง วิ่งล่างเลขหนึ่งนะครับขยับ เลขหนึ่ง เลข อ่าเลขสี่แล้วก็เลขหนึ่งนะฮะ มาเข้าคู่กัน ส่วนประหยัดหนึ่งนี่เดินทางได้ดีนะครับเข้ามาสองนะครับแต่ช่วงนี้ไม่ได้ดูว่ามันเข้าหรือหลุดนะครับ ช่วงอ่าสามสี่วันนี้นะฮะ เอาไปดู ผลเข้าหลุดกันนะครับ วานตรงนี้ก็ เข้าตรงนี้นะ แล้วก็ <coughs> รุ่นหนึ่งนะครับ เอาดูวันนี้ก่อนนะครับ อ่าร้อยเศษนะสามหนึ่งสี่สามสามนะครับสามสามเข้าตรงนี้เลย ประหยัดหนึ่งนะครับ หนึ่งสี่นะฮะหนึ่งสี่หนึ่งสี่ไม่มี หนึ่งสี่ไม่มีนะครับ ศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์นะฮะสำหรับนอยปกตินะครับ ศูนย์สี่หนึ่งสี่หนึ่งก็ไม่มีอีกหนึ่งศูนย์ ส่วนหนึ่งศูนย์มาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่นี่คือสูตรบนนะมันลงล่างนะฮะ สูตรบนลงล่างนะครับ ของเรามีเนี่ยสองสี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะฮะมีศูนย์สี่หนึ่งนะครับ เป็นสี่หนึ่งแทนนะ อ่าส่วนนอย วี ไอ พี หกเจ็ดสามสองห้านะฮะ เจ็ดสามสองห้านะครับ เจ็ดสามสองห้าตรงนี้ไม่เข้าเลยหลุด นะครับ อืม โอเค ชุดขยันเดี๋ยวว่าในคลิปชุดขยันนะชุดขยันก็ จับคาดไปตัวหนึ่งนะหกเจ็ดสามนะครับ หกเจ็ดสามตรงนี้ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาดูวันนี้กันนะฮะ เอายังไม่ได้ลงเลย <laughs> ยังไม่ได้ลงเลยครับ ห้าหกเก้าศูนย์สอง อันนี้ อันนี้อันนี้ หกแปดศูนย์ ใส่รวยโลนแล้ว ผมก็เขียนไม่ถนัดเนาะ ขากล้องมันใหญ่เกินไปนะ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะอันนี้ตั้งที่ ห้านะฮะห้าก็คือเลข ห้าก็คือตัวนี้นะครับ เก้าสองสี่หก อืม แปดเก้าสองสี่หกเลขใกล้เคียงกันนะเลขเข้าคู่นะครับวันนี้ เข้าคู่ กันนะครับ ศูนย์แปดเป็นศูนย์นะฮะสี่สองเป็นแปดแปดหนึ่งเป็นแปดนะครับโอ้โห ชุดเดียวเลย ศูนย์แปดแปด ศูนย์ แปดแล้วก็หกนะครับ แปดหกนะฮะ แถวเดียวแล้วครับวันนี้ กล้องตก ขออภัยด้วยนะ แปดหกนะครับแถวเดียวเลยครับวันนี้แถวเดียวเลยนะฮะ ศูนย์แปดแปด แปดเจ็ด แปดแปด เก้าหก ศูนย์หก แปดห้า แปดสี่นะครับ เจ็ดหก หกหกนะครับ แถวเดียวนะครับ เบิ้ลมีหกหกกับแปดแปดนะครับ หกหกและแปดแปดนะฮะ ตรงนี้มีสี่สี่ด้วยนะเนี่ยสำหรับ ประหยัดสองนะครับ เอาไปดูหมายล่างนะครับแปดเก้าสองสี่หกนะครับผมจะอ้อมแขนเข้าไปเขียนครับ แปดเก้า แปดสอง แปดสี่แปดหก เก้าสองเก้าสี่เก้าหก สองสี่ สองหกและก็ สี่หกนะครับ ทางด่วนห้าแปด ห้าเก้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหกนะฮะ ตัวชนนะฮะศูนย์หก เก้าหก แถวเดียวก็ชนได้นะ แปดแปดแปดเจ็ด แปดหก ตรงกลางนี้นะครับ แปดห้า ห้าแปดนะฮะ แปดสี่ สี่แปดแปดสี่นะครับเจ็ดหกก็หกหกตัวเองนะ ขนาดแถวเดียวยังชนเยอะขนาดนี้นะฮะ แปดสี่แปดหก เก้าหก ห้าแปดนะครับเลขแปดค่อนข้างเยอะนะฮะ เลขแปดค่อนข้างเยอะนะแปดกับหกหกกับแปดก็อยู่ตรงนี้ก็ชนนี้ด้วยนะฮะเนี่ยชนประหยัดหนึ่งไปแล้วนะฮะ ชนไปแล้วหนึ่งนะฮะ อ้าวเพื่อความชัดเจนไปที่พระเอกต่อนะครับ อืม เลข ห้าห้าห้า วางสองเด่นก็ไปโผล่ที่น้อยพิเศษ ไอ วี พี นะฮะเจ็ด ไม่มีนะครับ สาม ไม่มา สี่สี่ เด่นห้านะครับเอาชนในนะห้าไปแล้วหก เก้า สอง สี่ไปแล้วแล้วก็หก นะครับหกมาแล้วด้วยนะฮะ หกมาตอนไหนเนี่ยหก หก ห้าหกเก้า ศูนย์สองนะครับที่ไม่ชนนะ เจ็ดสามศูนย์นะครับตัวชนมีอยู่ตรงนี้นะฮะ ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า ห้าสองนะครับ สี่หก สี่เก้า สี่สองนะครับ หกเก้า หกสองแล้วก็ เก้าสองนะฮะ ตัวชนนะฮะตัวชน ห้าสี่ ตรงนี้นะฮะ ห้าหก ห้ากับหกต้องมีอยู่แล้วครับตรงนี้ฮะ ห้าเก้า ห้าเก้าต้องมีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ ห้าสองชนทั้งแถวเลยนะครับ ถ้าเลขห้าก็แถวนี้ได้เลยนะฮะ ห้านี้นะก็แถวนี้นะครับ สี่หก สี่เก้า สี่สอง สองสี่ หกเก้า หกสอง และก็เก้าสองครับชนเด่นอยู่ตัวเดียวนะฮะ หกเก้านะครับ เขียนวันเลขสองนะสองนี่มานี่นะฮะ มาอยู่นอยพิเศษ อ่านอย วี ไอ พี นะฮะโทษนะฮะเลขสองนะ สำหรับวันอื่นๆนะฮะ เลขห้าก็แถวนี้นะฮะทั้งแถวเลยนะครับ นะครับโอเค นี่ชนที่เก้าหกนะ ที่เหลือก็จะเป็น แปดหก แปดสี่ แล้วก็ห้าแปดนะครับ ประมาณนี้นะดูเลขวิ่งนะฮะเลขวิ่ง เลขห้ามีหนึ่งสองสามสี่ ห้ามาแรงนะฮะเลขสี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกโอ้ แรงเหมือนกันนะเลขสี่นะครับ เลขศูนย์หนึ่งสองแปดหนึ่ง สอง เลขหกหนึ่งสองสามสี่ ห้าสี่หกนี่นะครับเน้นเน้นเน้นเลย รวมกันแล้วห้าห้าสี่หกนะหกสี่ ห้าสี่นะ เพิ่มสี่หกห้าสี่มาด้วยนะฮะ นะครับ เขียนไปเขียนมาเริ่มเยอะแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้เพิ่มมาจากตรงนี้นะแดงตัวล่างนี้นะห้าสี่สี่หกแล้วก็ห้าหกนะครับ ห้าสี่หกนะครับห้าสี่หกนะ น่าสนใจอยู่นะฮะ นะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะตัวเลขมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดี พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ